CRV เลยทรงบ้านๆ ทรงเดิมๆเลยรถมองข้างนอกทรง standard เลยแต่เปลี่ยนโช้คเป็น Tein นะครับ หวังว่าจะนิ่ม แต่ว่ามันไม่นิ่มครับ เพราะว่ายางก็หนาล้อก็เดิมของเดิมนิ่มมากจนหมดอายุเปลี่ยนโช้คใหม่หวังว่าจะดีขึ้น แต่ว่าขอเป็นทรงเดิมแต่ว่านิ่ม แต่ว่าคันเนี้ยโช้คเนี่ยเสื่อมสภาพเซ็ตน้ำมันใหม่นะครับ แล้วก็ปรับเซ็ต stroke ค่าสปริงใหม่ คันนี้มีหัว อี ดี เอฟ ซี ด้วยหมายความว่ามีหัวปรับไฟฟ้าของ Tein น่ะแต่ว่าก็ยังช่วยไม่ได้ ยังไม่นุ่มเลย ก็เลยจัดให้ครับ เซ็ตน้ำมันโช้ค Tein สูตร Race Autotire ครับ กับ Honda CRV และปรับเซ็ตโช้คใหม่ครับ พร้อมใช้ อี ดี เอฟ ซี ได้เหมือนเดิม ขับนุ่มสบายครับ ปรับเซ็ตจบสวยทรงเดิมกับโช้ค Tein แบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นหัวปรับไฟฟ้าสามารถปรับได้ในรถเลยนะครับ พร้อมใช้งานจริงครับ นุ่มๆ ขับสบาย มีตัวปรับ camber ด้วย เพราะว่าต้องการไม่ให้กินยางครับ จบๆครับ